ครับสวัสดีครับแฮกบ่าวดอยครับผม หลบให้พี่ใหญ่ก่อนพี่น้อง ใหญ่กำลังขึ้นมา พอกันในคลิปครับ พ่วงครับ โอ้สุดจัดเลยพี่น้องขับขึ้นมาได้ครับ ทางมันเป็นขี่ๆด้วยครับ จัดเลยครับ งาแตกงาแตกแล้วเหรอเนี่ย โอ้เก่งครับขับพ่วงกันมาพุ่งทางพี่น้อง เงือมือเงือหัวออกเลยเหรอครับ ว่าฝีมือก็คือบ้านแหละโอ้ เจอช็อตเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นยังน้อรถอ่ะ โอ้ตกข้างทางครับพี่น้องมึนฝนวะครับ อืม รถมาวะเนาะ โอ้ รอยกเลยพี่น้อง รถปูนผงตัวไหนพี่น้อง โอ้ ขึ้นแดงแดงน้องวัน โอ้ ขย้อนเขาเจ้าเลยครับโอ้ ยอดอยู่พี่น้อง วาดไปอีกแล้ว โอ้ได้ช็อตเด็ดแล้วบ่เนี่ยพี่น้อง ดิ่งสไลด์พร้อมฝนตกเข้ามาแล้วครับเงินพี่น้อง ยังได้บ่ได้ขึ้นได้ครับ ลากได้ได้บ่นะ โอ้ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยพี่น้องสไลด์ลงข้างทาง โอ้ยอมเขาเจ้าครับอยู่ดอกครับยอมรับอยู่ดอกครับขับได้รถบรรทุกไง พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะในช็อตเด็ดแล้วบ่เนี่ย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ